ไต่หอคอยไม่สิ้นสุดก็มาถึงชั้นที่ 150 ที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะครับสำหรับ mechanic ของชั้นนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ นอกจากว่าศัตรูส่วนใหญ่นะครับเป็นซอมบี้ ก็จะมีเซนเวสซ่านะครับมีความสามารถในการดูดเลือด แล้วก็เวลาโจมตีสำเร็จเนี่ยมันจะใช้ skill ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นทีมเราห้ามตาย เจ้าซินเวสต้าจะมีพรนะครับที่ทำให้การโจมตีครั้งหนึ่งไม่เกิน 25%เท่ากับว่าต้องตีมาประมาณ 4 ครั้ง แล้วก็จะมีอำนาจฆ่าไม่ตายนะครับ 1 ครั้ง มีเจ้าจูลีนะครับที่เป็นสุดยอดสายเวทนะครับมีความสามารถหลักๆก็คือเรื่องของการ debuff ลดป้องกันแล้วก็ดับศูนย์นะครับทำให้พวกที่ฝั่งเราที่เป็นคืนชีพอมตะอะไรพวกนี้ไม่สามารถทำงานได้ นอกจากนั้นก็ยังมีตีขนาบนะครับที่ทุกครั้งที่ฝั่งศัตรูนะครับโจมตีเราปกติเนี่ยมันจะมีโอกาสโจมตีเสริมได้ แล้วก็ Void Shield ต้าน damage ได้ 2 hit นะครับรวมไปถึงเวลาตายคืนชีพอมตะอีก 3 turn เวลามันตีขนาบเนี่ยก็คือ double attack ของมันนะครับจะเกิดขึ้นเนี่ยจะสร้าง damage ที่เป็น 9% HP ของฝั่งเรา ตามด้วยเจ้าเวเนซ่านะครับเป็นหินแล้วก็ตัวที่เป็น Void Shield นะครับ3 turn ยูชินตัวน่ารำคาญอีกตัวนึงนะครับในการแปะอัมพาตทั้ง 2 ท่า มีตัด heal นะครับแล้วก็ Void Shield 3 turn สุดท้ายก็จะเป็นเจ้าซิลเวียนะครับที่มีความสามารถหลักๆก็คือเรื่องของโจมตีทะลวงนะโจมตีทะลุพวก Void Shield ฝั่งเรา แล้วก็คืนชีพอมตะ2 turn จะเห็นได้ว่าหลักๆแล้วก็คือไม่ว่าจะเป็น phase 1 phase 2 phase 3เนี่ยคุณต้องสู้กับเวลานะครับในการยื้อของมันจนกว่าจะ damage จะสามารถฆ่ามันได้ ดังนั้น mechanic หลักนะครับของ line up ของผมนะครับก็จะสืบเนื่องมาจากชั้นที่ 149 ที่ผมจะใช้นะครับเป็น combo คู่กันนะระหว่างอากิร่าในการกางลิงก์แล้วก็เฮเลเนียในการ auto heal เพื่อยื้อนะครับเกมให้ได้นานที่สุด สองตัวละครนี้จะเป็นตัวละครสำคัญที่ถอดไม่ได้นะครับอากิร่าเนี่ยยังพอเปลี่ยนเป็นลูดี้ได้นะครับจึงเป็นตัวแจกในวันที่ 30 แต่อากิร่านอกจากลิงก์แล้วนะครับจะมีความสามารถอีกอย่างก็คือในการแปะ death แล้วก็เร่ง turn death ได้ และการอัพ skill โจมตีปกตินะครับจะแจกโล่ให้ด้วย ตัวนี้เนื่องจากใช้ค่า HP เป็นตัวหลักนะครับจะเป็นเซต HP ของมังกร HP เปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนะครับแฝง HP เฮเลเนียนะครับที่มา combo กันก็คือเวลากางลิงก์อ่ะ damage ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับมันจะเบาลง 5 เท่า แล้วมันจะเข้าเฮเลเนียทุกครั้งที่โดนโจมตีนะครับทำให้เกิด auto heal ขึ้น heal 35%ตามพลังป้องกันนะครับแจกให้กับตัวที่ HP น้อยสุด 2 คน ถ้าเป็น 4-6 ความสามารถอีกอย่างของเฮเลเนียที่เก่งมากในชั้นนี้นะครับเนื่องจากว่าศัตรูทั้ง 5 ตัวเป็น damage เวทมันจะมีความสามารถในการยั่วยุนะครับแล้วก็ต้านทาน damage เวท มี skill หมู่ล้าง debuff นะครับแล้วก็แปะพลาดเป้านะครับทำให้ศัตรูตีเราเบาลง ตัวนี้จะ auto heal แรงตามป้องกันนะครับเพราะฉะนั้นอาจตัวที่เป็นป้องกันให้เยอะที่สุด แหวนป้องกัน ตัวหลักตัวที่ 3 นะครับ ตัวนี้ก็ถอดไม่ได้เช่นกันนะครับลูซี่เป็นตัว heal นะครับ heal หมู่แรงตามป้องกัน ลด cooldown skill แถวหลังนะครับ เพราะว่าเราใช้ตัวเบริก้าเป็นตัวหลัก มีล้าง debuff เพิ่มป้องกัน เช่นเดียวกันนะครับ ใช้ค่าป้องกันเป็นตัวหลักในการ heal ก็ใช้เป็นเซตป้องกันเปอร์เซ็นต์เราก็ใช้แหวนต้านผลนะครับ เพราะว่าตัวนี้ต้องติด CC ให้น้อยที่สุด ตัวละครลูซี่กับเฮเลเนียเนี่ยถอดไม่ได้นะครับ แล้วก็ผมจะใช้ 2 ตัวนี้เป็นตัวหลักรับดังนี้นะครับในการไต่หอทุกชั้นจนกว่าจะถึงชั้นที่ 200 เช่นเดียวกับเบริก้านะครับ ตัวนี้ก็จำเป็นต้องมีนะ C0 ก็เพียงพอ ก็คือเก่งมากในหอนะครับ ทั้ง damage โจมตีปกติลด cooldown skill ให้ทั้งทีม แล้วก็เพิ่มปริมาณ damage เวทในหอ ซึ่งสำคัญมากนะครับทำให้ตัวมันเองเป็นตัวที่ damage จัดมากแม้จะเป็น C0 แล้วก็เป็น damage แบกเพียงตัวเดียวในหอ เซตอุปกรณ์จะเป็นเซตอัตรา critical นะครับ แล้วก็ใช้ 2 ชิ้นเป็น damage critical พยายามทำเนื้อในที่มีอัตรา critical นะครับให้มากที่สุด ให้รวมกับ passive นะครับ 33%เนี่ยเป็น 100 ให้ได้ แล้วก็จะเป็นต้องมีแหวนนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอมตะคืนชีพ หรือว่าแหวนอำนาจในการกางเกราะ ตัว option เสริมสำหรับชั้นนี้ที่เปลี่ยนได้นะครับ จะเป็นตำแหน่งที่กัน CC นะครับ ผมจะใช้ในการกันอัมพาตของยูชินที่น่ารำคาญที่สุดก็คือวิกตอเรีย ในการกันอัมพาต และมี buff ทั้งทีมนะครับ เสริมโจมตีเวทให้กับเบริก้าได้ ตัวนี้เน้นยืนไหวนะครับ เซตบล็อก HP เปอร์เซ็นต์อัตราบล็อก แล้วก็แหวนบล็อก ตัวละครสำคัญที่ใช้ในการไต่หอนอกจากนี้ไปนะครับ ประกอบไปด้วยลูซี่ เฮเลเนีย เบริก้า แล้วก็อากิล่า ซึ่งตำแหน่งอากิล่าสามารถเปลี่ยนเป็นลูดี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีงบผมแนะนำว่าให้กดมา C0 นะครับสำคัญมาก เพราะว่าเป็นตัวกลางลิงก์ แล้วก็แปะเดท สัตว์เลี้ยงอีกาฟรีนะครับ 6 ดาวบวก 5 mechanic สำคัญก็คือเรื่องของการกางลิงก์ แปะเดท เร่ง turn เดท ยั่วยุของเจ้าเฮเลเนีย ล้าง debuff แปะพาดเป้า ที่เหลือก็ปล่อยให้มัน auto ได้เลยนะครับ ใน phase 1แล้วก็ phase 2
ถึงเวลาลงทัณฑ์แล้ว
ตัวหลักสำคัญคือเรื่องของการกางลิงก์นะเพื่อ auto heal เพราะว่าทุก damage ที่เข้ามันจะเข้าเฮเลเนียแบบกระจายเห็นไหม พอครบ5 hit ก็จะ auto heal ครั้งหนึ่ง แล้วก็เนี่ยเวลาแปะ death ติดนะครับก็สามารถเร่ง turn death ได้ ถ้าเกิดเร่ง turn death ติดนะครับก็จะตายไปเลยนะ ตายไปแล้วตัวหนึ่งแต่ว่ามันมีอมตะไง ก็ต้องรอเวลานะครับ มันเป็นชั้นหนึ่งที่คุณต้องยื้อเกมให้ได้อะให้นานพอรอให้พวก Void Shield กับอมตะหาย
จงแผดเผาความชั่ว
แล้วก็ยั่วยุของเจ้าเฮเลเนียสำคัญนะ เพราะว่าศัตรูเป็น damage เวท ถ้าดึง damage เดี่ยวเข้าหาเฮเลเนียได้ก็จะรับ damage แค่ damage หมู่ แล้ว auto heal นะครับก็จะทำงานของมันไป ร่วมกับลิง
ฉันได้ยินเสียงกระซิบของวิญญาณอาฆาต
ต่อต้านไป ก็มีแต่ทำให้เรื่องแย่ลง เฮ้ย ลมแห่งทะเลทราย
เห็นไหมตายยากนะซิลเวียกับจูลี่เนี่ย
โลกสวรรค์ลุย
อีก 2 ตัวก็มี Void Shield
หา
ต้องรอ Void Shield หมด พอลิงก์หมดกลางก่อนนะครับ
สาวไม่มีวันกลับคำ
ลิงก์นี่ตัวสำคัญมากนะ
ไปก็ไร้ความหมาย
ถ้าไม่มีลิงก์นี่คือยื้อเกมลำบาก
ก้าวแรกสู่ชัยชนะได้เริ่มขึ้นณบัดนี้
อำนาจแห่งแสงจะลงทัณฑ์การทำลายล้าง
เคยเห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่าล่ะ หา
หัตถมินบทขยี้มันซะ
พบช่องโหว่ เวลา ของฉันการตัดสินคดี ฉันจะฝังเธอลงในทรายแห่งกาลเวลา
อันนี้เข้า phase มาลิงก์ยังไม่ cooldown นะก็แปะพาดเป้าไปก่อน
แสงแห่งการพิพากษาอยู่เหนือเจ้า
แล้วก็โยยุ
พายุแห่งทะเลทราย แสงแห่งข้าจงแผดเผาความชั่ว
มีโอกาสก็ฮิวนะครับ
จำเลยต้องถูกควบคุมตามกฎหมาย
ลิงก์มาแล้วกลางลิงก์ก่อน แต่ที่มีลิงก์นะครับ damage ที่กระจายก็ทำให้
ก้าวแรกสู่ชัยชนะ
auto heal ของเฮเลเนียทำงาน
ได้เริ่มขึ้นนับบัดนี้
แล้วก็มีโอกาสในการแปะ death ด้วย
หา
มีแปะ death ตัวหนึ่งนะครับ ขอลองเร่ง
ให้ขจัดความชั่วทั้งปวง
death ดูว่าติดไหม
ตามคำพิพากษา
ถ้าเร่ง death ติดก็ตายไปเลยนะครับ
จงยอมรับชะตากรรมที่ถูกกำหนด
ตายแล้วคือชีพแล้วทีนี้ก็รอ3
เริ่มการตัดสินคดี
turn ระหว่างนี้ก็ยั่วยุ
ทั้งหลายจัดการมันซะ
โลกสวรรค์ลุย
คือในชั้นนี้หลักๆเลยคือเรื่องอย่างที่บอกไปอะเรื่องของการยื้อเกมนะครับ
เหล่าหมาป่าทมิฬ
ต้องรอให้อมตะหมด ต้องรอให้วอยชิลหมด มันจะมาแบบ damage ตูมเดียว2 ตูมแล้วจบไปไม่ได้นะ
โดนเปลวเพลิงสีดำเผาเป็นเถ้าไปซะ ลมแห่งทะเลทราย ยา
เห็นไหมซอมบี้นะครับซอมบี้
ต่อต้านไป ก็มีแต่ทำให้เรื่องแย่ลง
ระหว่างนี้ก็ปล่อยให้ลิงก์กับตัวที่เป็น auto heal ทำงานไป
บทขยี้มันซะ
heal ขึ้นมาก่อนนะครับ ก่อนเข้า phase สุดท้าย
ขอเสียงหน่อย
เข้า phase สุดท้ายนะครับ กลางลิงก์ก่อนเลย
จงคุกเข่าให้แก่ความถูกต้อง
ก้าวแรกสู่ชัยชนะได้เริ่มขึ้นนับบัดนี้
ติดเดทนะครับ แล้วก็โยยุ
วิญญาณทั้งหลายจัดการมันซะ
แสงแห่งข้าจงแผดเผาความชั่ว
ด้วยตีพาดเป้า
รักษาไม่มีวันกลับคำขัดขืนไปก็ไร้ความหมาย แสงแห่งการพิทักษ์
เดี๋ยวลองเร่ง turn death ดูนะครับว่าฆ่าได้ไหม
จงจมหายไปกับทะเลแห่งห้วงเวลาซะ ข้าจะจบชีวิตอันไร้ค่าของเจ้า
แล้วก็ heal เรียบร้อยซิเมต้าตายไปหนึ่ง
จำเลยต้องถูกควบคุมตามกฎหมายพบช่องโหว่
วอยชิลน่าจะหมดฤทธิ์แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มทำการ เดี๋ยวขอยั่วยุกับกลางลิงก์ก่อนเพื่อความชัวร์
โลกสวรรค์ ลุย
กลางลิงก์
หา พบช่องโหว่ ก้าวแรกสู่ชัยชนะได้เริ่มขึ้นณบัดนี้
แล้วก็แปะภาพเข้าอีกทีหนึ่งเพื่อกันพลาด
เยอะ แสงแห่งการพิพากษา
เขาจะเริ่มระดมโจมตีนะครับ
ฉันได้ยินเสียงกระซิบของวิญญาณอาฆาต
วอลชิลน่าจะเริ่มหมดแล้ว
พายุแห่งทะเลทราย หา เคยเห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่า
ปึ้ม
เฮ้ย
เนี่ยอย่างที่บอกแหละมันต้องรอเวลา
ชั่วทั้งปวง
กว่าวอลชิลกับอมตะจะหมดฤทธิ์นะครับ3 turn นานมาก
กล้าหยุด
ถ้าเกิดคุณไม่ยื้อเกมนานพอคุณปิดชั้นนี้ไม่ไหวหรอก
อุกกาบาต
ขอฮิวอีกครั้งหนึ่ง
ก็มีแต่จะทำให้เรื่องแย่ลง
เบลิก้าเดี้ยงไปแล้วไม่เป็นไรที่เหลือน่าจะเก็บไหวฮิว แล้วก็โยยูนะครับสำคัญดึงเข้ามาที่เฮเลเนียให้ได้
แสงแห่งข้าจงแผดเผาความชั่ว
ตัวท้ายแล้วนะครับ ไม่ยากละ
ความยุติธรรมการตัดสินคดี
รออีก3 turn นะครับ ในความน่ารำคาญไงของตัวละครชั้นนี้มันเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าคุณยืนยื้อ damage ไม่ได้อะคุณเอา
กระสุนจะกิน
damage มาลงใส่มันอะมันไม่ตายสักทีไง
พบช่องโหว่
เนี่ยผมถึงบอกว่า mechanic ที่เป็น auto heal อ่ะของลิงกับ
ก้าวแรกสู่ชัยชนะ ได้เริ่มขึ้นณบัดนี้
auto heal ของเจ้าเฮเลเนียสำคัญมากหลังจากนี้นะ ถ้ามี2ตัวนี้อยู่อ่ะมันยื้อเกมได้เรื่อยๆไง
เลย
เราจะรอให้ศัตรูตายด้วยเดนก็ยังได้ไง
ความ
โอเคจบเรียบร้อยชิวๆใช้ตัว C0 หมดเลยนะครับตัวที่เป็นตัวทองแล้วก็ได้บัตรมาลุ้นตัวที่เป็นทอง tier บนนะครับแถมมีอากิล่ากับคายที่ช่วงนี้ฮอตฮิตกันด้วยนะ เมื่อผ่านเรียบร้อยก็มาดูรางวัลแห่งความพยายามกันนะครับก็จะเป็นทอง tier บนซึ่งผมจะบอกว่าทอง tier บนเนี่ยได้ตัวไหนมาก็ได้ใช้หมดนะ ว่าแล้วก็1 2 3ไป
แสงสว่างโปรดส่องนำทางในยามมืดมิด อย่าให้หลงทางเพราะความกลัว
โอเคดูดิ ได้ตัวมาเสริมลิงก์อีกตัวหนึ่งจะบอกว่าการมาของอากิล่านะครับไม่ได้ทำให้รูดี้
โปรดมอบพลังแก่โลก
ใช้ไม่ได้นะมันยังใช้ได้อยู่แล้วผมจะบอกว่าเดี๋ยวผม
ในนามของความยุติธรรม
จะทำทีมที่ประกอบไปด้วยอากิล่ากับรูดี้นะครับให้โคตรเก่ง ติดตามรอชมเลยนะครับสำหรับทีมประสานของ2ตัวนี้ สำหรับหอคอยชั้นที่150ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีก็น่าจะ160นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ